สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนกิจกรรมชุมนุมสมุนไพรพื้นบ้าน สมาชิกในชุมนุมของเรามีทั้งหมด 14 คน
แหล่งเรียนรู้ที่เราจะไปศึกษากันอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรค่ะ
พร้อมที่จะไปกันหรือยังคะ ไปกันค่ะ
A few moments later.
ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนบ้านรังนกขุนทอง ผู้ดูแลศูนย์เรียนรู้ ป้าเบญจาริ้วทองชุ่มค่ะ
จริงๆแล้วชื่อนางเบญจาริ้วทองชุ่มเป็นปราชญ์ชาวบ้านของอำเภอเมืองนครปฐมนะคะอีกที่หนึ่งนะคะปราชญ์ในที่นี้ก็คือหมายถึงปราชญ์ของแผ่นดินของรัชกาลที่ 9 ค่ะนะคะที่นี่ตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการพระราชดำรินะคะเมื่อปี 2559 นะคะป้าก็จะถนัดในเรื่องเกษตรอินทรีย์นะคะเกษตรอินทรีย์หมายถึงอะไรนักเรียนทราบไหมคะเกษตรซึ่งไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ในนี้จะมีทั้งผักทั้งผลไม้แล้วก็มีสมาชิกทั้งหมด 58 คนนะคะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วยนะคะในด้านการแปรรูปต่างๆนะคะเดี๋ยวเชิญนักเรียนด้านในเลยนะคะเชิญค่ะ
เทียนหอมอาจจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคน บางคนจุดเทียนหอมรับกลิ่นช่วยผ่อนคลาย จุดเพื่อความสวยงาม หรือจุดเพื่อช่วยปรับอากาศในบ้านให้หอมสดชื่น แต่สำหรับวันนี้เราจะมารู้จักวิธีทำเทียนหอมสมุนไพรกันค่ะมิใช่มีดีแค่กลิ่นหอม แต่สามารถไล่ยุงได้ด้วยนะคะ
วันนี้เรามาลองทำเทียนหอมสมุนไพรไล่ยุงกัน อุปกรณ์มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ สมุนไพรไล่ยุง เช่น ตะไคร้ ผิวมะกรูด ผิวเปลือกส้ม พาราฟินแว็กซ์ ไส้เทียน
สีน้ำมันทำเทียนชนิดผง แก้วเป๊ก อุปกรณ์ในการตั้งไฟ เตาแก๊ส หม้อ ช้อน เป็นต้น
ขั้นตอนการทำเทียนหอมสมุนไพรไล่ยุง ต้มพาราฟินพร้อมกับสีเทียนจนหลอมเหลว ใส่สมุนไพรไล่ยุงลงไปคนให้เดือด นำสมุนไพรที่ต้มมากรองเอาแต่น้ำ เทใส่ภาชนะ นำไปตุ๋น นำไส้เทียนมาใส่แก้วที่เตรียมไว้ จากนั้นใส่เทียนเหลวลงไปทีละส่วน ปล่อยทิ้งไว้ให้เทียนแข็งตัว ทำเหมือนขั้นตอนที่ 1-5 แล้วเทไปเรื่อยๆ โดยสลับสีกันจนเกือบเต็มแก้ว จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้แข็งตัว จะได้เทียนหอมสมุนไพรไล่ยุงหลากสีหลายชั้น
ความประทับใจหรือประสบการณ์ดีๆ วิทยากรมีความรู้ความสามารถเรื่องการแปรรูปสมุนไพรเป็นผลิตภัณฑ์ ทำให้ได้เรียนรู้ขั้นตอนวิธีการทำเทียนหอมสมุนไพรไล่ยุง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Learning by Doing ซึ่งไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด พวกเรามีความสุขและประทับใจมากที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ เพราะกิจกรรมนี้สามารถทำให้เราพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต นำไปขายหารายได้ เป็นของชำร่วยให้คนที่เรารัก ใช้เป็นของที่ระลึกในวันสำคัญสำคัญ พวกหนูขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการธีรสิทธิ์ เปี่ยมธนาทิพย์ รองผู้อำนวยการลัดดาวัลย์ บุรพวง และอาจารย์พเยาว์ จันทร์จารุภัค ที่ให้พวกหนูได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายนอก และได้รับประสบการณ์ตรงในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ